อร่อยยั่วๆ ดู น่ากินมาก สวัสดีค่ะ มาทุกคน วันนี้เราจะยำมะม่วงแบบบ้านๆ เรา อันดับแรกก็น้ำปลาร้าจ้ะ ตอนแรกว่าจะตำไม่ได้ตำพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปูนะคะทุกคน อร่อย รสเด็ดแซ่บๆ เสร็จแล้วก็จะพริกป่น เปิดฝายากแท้พี่น้อง พริกป่นลงไปจ้า นี่ แซ่บๆ ข้าวคั่ว กลิ่นหอมหอม ยั่วยวนจมูกเลย ใส่ลงไป ปึ๊บ น้ำตาลทราย หวานหวานแซ่บๆ เปิด ตุ๊ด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  ชุด ตามด้วยรสดีนิดหน่อย ใส่น้ำปลาลงไป ปูด คนเล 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 คนเลใส่กัน งานนี้ไม่อร่อยให้มันรู้ไปสิ มะม่วงสูตรแบบบ้านๆ เรา อุ๊ย น้ำลายแตกพี่น้อง แซ่บ อย่าบอกใคร แซ่บถึงใจ ใครดูแล้วน้ำลายไม่ไหล ให้มันรู้ไป จัดไป จัดเต็มพี่น้อง ดูดิ แซ่บขนาดไหน โอ้ย หอมข้าวคั่ว ใส่อีก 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 คนเล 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 ข้าวคั่วหอมมากพี่น้อง ปื๊ด ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มากแซ่บมาก ปื๊ด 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 วันนี้จัดเต็มหน่อยนะ ตามด้วยเกลือ จัดไป จัดไป ปื๊ด ปื๊ด อร่อยยั่วๆ ดู น่ากินมาก จัด ปึ๊บ ดูนะพี่น้อง มากินด้วยกัน เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ จานใหญ่พี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกสาวบอกสูตรแบบบ้านๆ เราเลย อร่อย
แซ่บบ่
แซ่บ ลูกสาวบอก แม่ทำแบบสูตรบ้านๆ เราเลย แซ่บขนาด อ๋อ แซ่บขนาดพี่น้อง
อู้ หอมเลยว่ะ อื้อหือ
ใช่ไหม
สุดยอด
ดูพ่อบ้านเรากินพี่น้อง อ่ะ ดูพ่อบ้านเรากิน
ปลาร้าเนี่ยใช้ได้เลย กินเบิดได้นี่
กินเลย
ว่าห้องน้ำ เอาพอมันจะเบิด กล่อง เขาให้กินสองคนว่าลูกเขากินน้ำหมด
คนละจานแล้ว แบ่ง
เอาเหรอ คือบ่อัดเสียง จวด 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 ยอดแล้ว
แซ่บค่ะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเปรี้ยว แก้วขมิ้นสดๆ บ่ค่อยสู้ให้ไดพี่น้อง
ไซส์นี้ไม่ต้องรอกินสุกแล้ว
อร่อยนะ พอละ เอา เว้าไปบัดนี้ แม่ไปละ แม่ไปหาน้ำมากินก่อน
เมาหมดเลยเด็ก
เอาเลย จัดไป ยกชามดิพ่อ
บ่ได้ บ่ได้